ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสรุป efootball point กับทองกันครับ อันนี้ผมนั่งเล่นทั้งวันเลยนะ อันนี้ผมรับไปแล้วนะ นี่ ผมกำลังเล่นเก็บระดับอยู่ เกม error เฉย นี่ผมเก็บระดับนี่ผมเป็นแสนอะ ผมเล่นแสนแต้มอะ นี่เจอแต่เกียร์แพ้แล้วงอแงอะไรเงี้ย <laughs> โอ้โหแย่ อย่างแย่เลยบอกเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าได้เท่าไหร่ โอเค 400 200 โอเค ใช่ได้ทอง700ได้ efootball point 1,200 โอเค สุดยอด ได้ GP ประมาณ500,000กว่า ใช่ป่ะ 1,100ได้700โอเค แล้วก็นี่ดู efootball point อันนี้ของเดือนนี้นะครับ efootball point นี่ 59,000 ผมมี 59,000 นี่นี่ของเดือนนี้ผมเก็บได้ 6,400 แล้วครับ ของเดือนนี้ ผมเล่นผมเก็บได้ 6,400 เดี๋ยวไปลุ้นเนย์มาร์กันดีกว่าครับ อุตส่าห์เล่นเก็บระดับมาทั้งวันเลยวันนี้ มาเนย์มาร์ต้องแตกกันแหละจังหวะนี้ โอ้โหอยากได้มากเนย์มาร์โคตรโหดเปิด500ไม่แตกผมเลิกเลยนะ <laughs>